กับผมประกวด เพศผู้นะครับ เพศผู้บราห์มันเทานะครับ ตัวนี้มีเข่าประกวดอยู่สองตัวนะครับพ่อแม่พี่น้อง
Number one for this class, number two in this class. This bull here placed in first place is a nice, deep, long bull. He's square in his rump, he's square in his back, and he's got plenty of length and plenty of muscle throughout him.
เบิ่งลาม แปร มีลามแปรพอ
สำหรับโคตัวนี้นะคะ เป็นโคที่เขาให้เป็นที่หนึ่งในคลาสนี้นะคะ เป็นโคที่มีความลึกบริเวณช่วงกลางลำตัวที่ดีมาก เป็นโคที่มีความยาวลำตัวที่ดีมาก แล้วก็มีแนวสันหลังที่ตรงและกว้าง แล้วก็มีการยืนบนขาทั้งสี่ข้างของเขาเนี่ยที่ดีมากๆค่ะ
He's got a really good sorry head and good strong legs that are structurally correct.
เป็นโคที่เมื่อมองไปที่ใบหน้าแล้วเนี่ยสามารถแสดงออกถึงความเป็นโคเพศผู้ที่ดีมาก มีโครงสร้างขาที่แข็งแรงมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
Bull in second place. He's also a nice, deep, long, square bull. He's got a good sorry head. He's got very well structured feet.
สำหรับโคตัวนี้นะคะ เป็นโคที่เขาให้เป็นที่สองของคลาสนี้นะคะ เป็นโคที่มีความลึกของช่วงบริเวณกลางลำตัวที่ดีมาก เมื่อมองไปบริเวณด้านข้างลำตัวแล้วเนี่ยสามารถแสดงความเป็นกล่องสี่เหลี่ยมของลำตัวที่ดีมากค่ะ มีโครงสร้างขาที่แข็งแรงมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ กรรมการก็ชี้ขาดผู้จูงหมายเลขสองนะครับโค้ชชื่อมิสเตอร์ เอ็น วาย เอส ศูนย์เจ็ด โจ๊กเกอร์นะครับจากนิยมกิจทวีบาร์มันฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดกลุ่มบรามันบ้านนอกนะครับเป็น class winner ลำดับต่อไปครับก็จะเป็นในรุ่น เก้าถึง เจ็ดแปดเก้าทับหนึ่ง ยู เอ็น สนั่นฟาร์มจังหวัดอุทัยธานีกลุ่มบรามันบ้านไร่ผู้จูงหมายเลขสี่ครับโค้ชชื่อ วาย แซด มิสเตอร์เจ้าคุณ สี่ห้าเก้า วาย แซด สันติฟาร์มจังหวัดนครราชสีมา
ยูเอ็นสนันฟาร์มใส่กับไม้แสดนะครับ มีอยู่สองตัวนะครับชุดนี้ สุดยอดเลยนะครับ
เพื่อ
ลูกปูอยากขึ้นไปทั้งสูงเลยอ่ะ ลูกปูเชียร์หมายเลขอีหยัง ลูกปูเชียร์หมายเลข แม่แม่บอกว่าเชียร์หมายเลขสามหรือหมายเลขสี่ ตาบู ตัวตรงนั้นน่ะ โคตรนุ่มเหมือนกัน พี่บี โคตรนุ่ม ตัวน้องแพรชี่ หน้าให้หนูด้วย ลุงบูลุงบูตัว ตอนนั้นหนูเห็นหนูก็ ตัวนั่นน่ะเป็นคนตัวเลี้ยงรอดเลยตอนนี้หนูแม่หู ลุงบูหนูแม่เชียร์ ตัวใหญ่ๆอ่ะคนเพื่อนนุ่มมากเลย นั่นเด็กตัวที่พี่จ๋ามาตัวนั้น
It's full of the lead is in first place for this class and second place. This bull, he's really deep and wide. He's got good spring in his ribs. He goes back. He's got a nice square rump that follows deep into his legs.
สำหรับโคตัวนี้นะคะเป็นโคที่เขาให้เป็นที่หนึ่งของคลาสนี้นะคะเป็นโคที่มีความลึกของช่วงกลางลำตัวที่เยอะมากๆเลยนะคะเป็นโคที่
As you can see, he's got a good sorry head, he's got smooth shoulders, he's got good strong legs, and he's got a good set of testicles on him.
เมื่อมองไปที่ใบหน้าของเขาแล้วเนี่ยแสดงออกถึงความเป็นโคเพศผู้ที่ดีมากมีโครงสร้างขาที่แข็งแรงแล้วก็มีความสมดุลของลูกอัณฑะที่ดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
As we go to the bull in second place, he can't take anything away from him. He's also a nice, long, deep bull. He's good across the back. He's, he's nice in the shoulders.
สำหรับโคตัวนี้นะคะเป็นโคที่เขาให้เป็นที่สองคลาสนี้นะคะเป็นโคที่มีความยาวลำตัวที่ดีมากๆมีความลึกของช่วงกลางลำตัวที่ ดีมากค่ะแล้วก็มีความจุของมัดกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวที่เยอะมากๆค่ะ
He's got a nice wide nose and a nice sirey head about him.
เมื่อมองไปที่ใบหน้าของเขาแล้วเนี่ยสามารถแสดงออกถึงความเป็นโคเพศผู้ที่ดีมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็กรรมการก็ชี้ขาดผู้จูงหมายเลขสามนะครับ โค้ชชื่อมิสเตอร์ ยู เอ็น Winner เจ็ดแปดเก้าทับหนึ่ง ยู เอ็น สนานฟาร์มจังหวัดอุทัยธานีกลุ่ม
ครับรุ่นนี้มีตัวเดียวนะครับรุ่นนี้มีตัวเดียว ได้แชมป์ไปเลยนะครับ
He's a really nice, deep, long bull. He's got a really good testicular development. He's got a good sirey head. He's really strong on his feet as he walks.
สำหรับโคตัวนี้นะคะ เมื่อมองไปไปที่ใบหน้าของเขาแล้วเนี่ย สามารถแสดงออกถึงความเป็นโคเพศผู้ที่ดีมากค่ะ มีความยาวของลำตัวที่ดีมาก มีมีความลึกของบริเวณช่วงกลางลำตัวที่ดีมากค่ะ แล้วก็เมื่อเขาเดินในสนามเนี่ยสามารถมีความสามารถ เดินในสนามได้ดีมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวรับรางวัล Junior Champion Grey Bull เลยนะฮะ
ก็ทั้งรุ่นมีอยู่ตัวเดียวนะครับมาได้แชมป์แบบไม่มีรองนะครับในโอกาสนี้ครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านละไมโพภักดีกูลนะครับท่านนายกอบตเมืองแกนะครับได้กรุณาให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวดในรุ่นนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกอบตเมืองแกครับ
บราห์มันเทาตัวเต็มใบนะครับโตเต็มใบนะครับมีอยู่สองตัว
This bull in first place, this bull in second place.
ครับ ผม
The reason I've got this bull in first place, he's really long, really deep. His testes are straight, but for a really big bull, the way he walks around the arena, he, he strides it out and his back foot's meet, meeting his front foot.
สำหรับโคตัวนี้นะคะ เขาให้เป็นที่หนึ่งของคลาสนี้เป็นโคที่มีความลึกของบริเวณช่วงกลางลำตัวที่ลึกมากๆ มีความยาวลำตัวที่ดีมาก แล้วก็มีความสมดุลของบริของบริเวณลูกอัณฑะทั้งสองข้างที่ดีมากๆค่ะ และเมื่อเวลาที่เขาเดินในสนามเนี่ยเขาสาเขาเขาสามารถเดินได้อย่างอิสระมากๆค่ะ
He's got a really strong sorry head as well, and he's just a really smooth shouldered bull.
เป็นโคที่เมื่อมองจากด้านข้างเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถมีความราบเรียบบริเวณตั้งแต่หัวไหล่จนถึงบริเวณด้านด้านท้ายได้ดีมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
Bull here in second place, he's really muscly, he's really whipped, he's really long. He, he's gonna make a great sire as well. I just like to see him walk into his stride a little bit more. Really.
สำหรับโคตัวนี้นะคะ เป็นที่สองของคลาสนี้นะคะ เป็นโคที่มีความจุของบริเวณมัดกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวที่เยอะมากๆ สิ่งที่เอ่อตัวนี้ได้เป็นที่สองในคลาสเนี่ย เพราะว่าเมื่อเวลาเขาเดินเนี่ยเอ่ออยากให้เดินเป็นธรรมชาติมากกว่านี้ในบริเวณองศาของขาหลังเขาค่ะ อยากให้เดินให้มีความเป็นอิสระเป็นธรรมชาติให้มากกว่านี้ค่ะ ก็เลยได้เป็นที่สองในวันนี้ค่ะ
ครับก็กรรมการก็ให้ผู้จูหมายเลขห้าสิบหกนะครับโค้ชชื่อมิสเตอร์ชาวโฮเมอร์ หนึ่งแปดหกทับหกสามนะครับจากลุงชาวฟาร์มเป็น class winner ครับลำดับต่อไปที่ไม้เข็ดแลนจังหวัดปราจีนบุรี กลุ่มบราหมันปราจีนบุรี
He's a nice long bull. He's got a good sorry head. He's got plenty of loin or eye muscle, and he's square into his back line, and he's well boned, and he's got a good set of testicles on him. He's gonna be a really good sire.
สำหรับโคตัวนี้นะคะ เมื่อมองจากทางด้านข้างเข้าไปแล้วเนี่ย สามารถแสดงถึงความเป็นกล่องสี่เหลี่ยมของบริเวณด้านข้างลำตัวได้ดีมากๆ มีการบรรจุของมัดกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวได้ดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
รุ่นนี้มีตัวเดียวนะครับ
ครับลำดับต่อไปครับก็จะเป็นการชิงหาตำแหน่ง